โอ้วันนี้ใครมาเยี่ยมเอ่ย
นี่ไปส่งคุณ
โอ้คนนี้ใครคนนี้แคนแคน คนนี้เพิ่มพูน
อ่ามาเล่น
น้องเพิ่มพูนมาเล่นด้วยโอ้โหเข้ามาข้างในเหรอ
อยากเข้าไปเล่นกันนั่น
อือหืออ่าอ่าอ่า โอ้โหน้องเพิ่มพูน นี่คือน้องเพิ่มพูนนะนี่นะ พี่แคนลงมา
พี่แกลงมานี่นี่มาเล่นอันนี้มาเล่นอันนี้ มาเล่น adventure แล้ว
เล่น adventure เล่น adventure
พี่ภูฝากไปเดี๋ยวได้ไปของน้ำเด้อจ้าจ้า
โอ้โหเพิ่มพูนมาเล่นด้วยสวัสดีครับ เพิ่มพูนนะเนี่ย
หัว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 
<laughs> อ่ามาเล่นกับเล่นกับพี่แคน เล่นกับพี่แคนจอมกวน อ่าวิ่ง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 
เต้เต้
อ่าวิ่งเร็ว นั่นนั่นนั่นพี่แคนไปแล้วนุ่น อ๋อเพิ่มพูนจะเข้ากล้อง
เรียนพ่อพูดเล่น adventure ไหน adventure
อ่าเล่นพี่แคนสาธิตการเล่น โอ้โหโอ้โห น้องเพิ่มพูนยังข้ามไม่ได้ อุ้ย อุ้ยเอา วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา <laughs> เพิ่มพูนงง พี่แคนเป็นอะไร
อย่าเหยียบน้ำนะ
พี่แคนเป็นอะไร
ถ่ายเพิ่มพูนหน่อย
เอ้า ไงเพิ่มพูนเพิ่มพูนไม่วิ่งเหมือนพี่แคน อ่ะวิ่ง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  <laughs> เอาวิ่งเหมือนพี่แคนเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาแคนเป็นอะไรนะ
โอ้โหสนุกจังเลยนะมีเพื่อนมาเล่นด้วย ยื้อ เอาพี่แคนเป็นไร เอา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 โชว์โชว์อะไรเนี่ย เอาชนชน ไปออกไปออกไป เอาวิ่ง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  โอ้สนุกจังเลยนะ อ่าเอาเพิ่มพูนไปแล้วนุ่น อืมอืม อ่าพี่แคน พี่แคนมาตรงนี้ อ่าชนชนชน แคนจวมกวนกับเพิ่มพูน อ่าเพิ่มพูนวิ่งมา
แคนแคนไม่ไปทางโน้นไม่ไปทางโน้นออกมาหาน้องเอากวาดบ้านกวาดบ้าน
อ่ะกวาดกวาด อย่าไปกวาดเพิ่มพูนนะวันนี้โอ้ยวายวาย
โอ้ไม่กวาดนะไม่กวาดนะ
สกปรกจัง
หันไปทางก่อน โอ้ย
เพิ่มพูนงงเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เอา
อ่ะเล่นกับเพิ่มพูน อายาอายา อ่ะเล่นยังไงเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันครับ เอ้าพี่แคนวิ่งรอบ <laughs> จ้าเอ๋จ้าเอ๋ <laughs> เอา สนุกใหญ่ มีเพื่อนสนุกใหญ่เลย <laughs> เอาเอาเอา
เพิ่มพูนลงมาลงมาก่อนเพิ่มพูนลงมาก่อนลง ลงมาลงมาแล้วลงมาลงมามันตกมันตกลงมาลงมาลงลงมา
ลงมาเร็ว
แค่ลงมาบอกน้องลงมาก่อน
อ่าลงมาทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวปู่นอนอยู่นะครับ
ปูนอนอยู่มาลงมา
ปู่นอนอยู่ข้างในอย่าไปร้องนะ
มามาออกมามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วปู่นอน
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เฮ้ยใครจะลงมาก่อนได้ที่หนึ่งเฮ้ยเร็ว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 เพิ่มพูนเพิ่มพูนเร็วเร็ว
มาเตะลูกนี่มา
ครับเพิ่มพูนอุ้ยมาเตะลูกอันนี้เพิ่มพูนลงเร็วลงได้ไหม อ่ะจึง
อ่าพวกคุณเตะเลย
อ่ะเตะเลย
เตะเลยเตะเลย
อ่ะเตะเลย เตะเลยโอ้ อ่ะเพิ่มพูนก็เตะ
เตะเลยลูก
เตะ เตะตึม
โอ้ ออกไปเลย โอ้โห ไปแล้ว